เราพาไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ท่าศาลานะคะคุณผู้ชมเป็นภาพคลิปวิดีโอของตำรวจคนหนึ่งค่ะเขากระโดดไปเกาะหน้ารถเนี่ยค่ะตอนนี้ในโลกออนไลน์เกิดกระแสนะคะล่าเก๋งเหลืองกันค่ะเราให้คุณผู้ชมไปดูภาพกันก่อนนะคะ เนี่ยค่ะจะเห็นว่าในภาพนะคะมีรถสีเก๋ง รถเก๋งนะคะสีเหลืองคันหนึ่งที่จอดอยู่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเหมือนกับว่าไปยืนทำอะไรอยู่ด้านหน้าของรถเก๋งนะคะก็ยืนอยู่แบบนี้ค่ะ สักพักหนึ่งนะคะปรากฏว่ารถเก๋งสีเหลืองคันนี้เนี่ย เหมือนกับขับออกไปเลยอะค่ะแล้วตำรวจก็เกาะหน้ารถเก๋งคันนี้ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ คือคนแถวนั้นเขาก็งงเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมตำรวจถึงเกาะหน้ารถเก๋งสีเหลืองไปแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่ว่าลากไปใกล้ๆนะคะลากไปไกลเนี่ยเกือบสองกิโลเมตรอะค่ะนี่คือภาพอีกมุมหนึ่งนะคะชาวบ้านเขาก็ตกใจกันเขาก็วิ่งตามว่าเอ้ารถทำไมถึง ลากตำรวจไปตำรวจอยู่หน้ารถนั่นน่ะ อันนี้คนก็ตกใจแล้วก็กลัวกันนะคะทีนี้เราไปถามความชัดเจนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะทำไมตำรวจถึงต้องไปเกาะหน้ารถเก๋งแบบนั้นด้วยนะคะตำรวจท่านที่อยู่ในคลิปเนี่ยคือดาบตำรวจมนตรีนิติชัยค่ะเป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.ท่าศาลานะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็เปิดเผยบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุจากการตั้งด่านในเขตเทศบาลตำบลท่าศาลาเนี่ยตำรวจขี่รถจักรยานยนต์ไปทำความไปทำงานนะคะแล้วก็ไปอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนด้านการจราจรปรากฏว่าพอขี่รถมาที่สี่แยกไฟแดงค่ะมีรถเก๋งคันนี้ มา พุ่งชนท้ายเขาแต่ว่าก็ไม่ได้รุนแรงมากนัก ทีนี้พอโดนชนปุ๊บเนี่ยตำรวจท่านนี้ก็เลยอยากจะลงไปเจรจากับคนขับรถเก๋งแต่ว่าคนขับรถเก๋งไม่ยอมลงจากรถค่ะเจ้าตัวก็เลยไปเกาะอยู่แบบนี้นะคะปรากฏว่าคนขับรถเก๋งเนี่ยขับออกไปเลยแบบนี้นะคะโดยไม่สนใจว่ามีตำรวจเกาะอยู่หน้ารถนะคะแล้วก็ขับไปไกลเกือบสองกิโลเมตรด้วยกันค่ะก่อนที่สุดท้ายตำรวจบอกว่าไม่หยุดใช่ไหมงั้นกระโดดลงเองก็ได้นะคะก็กระโดดลงจากหน้ารถนะคะแต่ว่าเรียนก่อนว่าตำรวจท่านนี้นะคะไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนแต่อย่างไรนะคะ ทีนี้เรื่องนี้พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะก็บอกว่ากรณีนี้เนี่ยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับทราบเรื่องแล้วนะคะแล้วก็กำชับให้เจ้าหน้าที่ยึดหลักในการปฏิบัติตามยุทธวิธีของตำรวจค่ะโดยเฉพาะกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าศาลาเร่งตรวจสอบเพื่อพิสูจน์ทราบถึงตัวของผู้ที่ขับขี่รถเก๋งคู่กรณีแล้วนะคะแล้วก็เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายรวมทั้งขอให้ผู้ที่ขับขี่ซึ่งเป็นคู่กรณีเนี่ยเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวนเพราะว่าการกระทำแบบนี้ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายค่ะนอกจากนี้ก็ยังฝากไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์เฉี่ยวชนคู่กรณีที่เกี่ยวข้องค่ะอยากจะขอว่าให้หยุดรถลงมาดูกันสักหน่อยนะคะมาให้ความช่วยเหลือตามสมควรแล้วก็มาแสดงตัวต่อเจ้าหน้าที่นะคะส่วนกรณีที่ถ้าหากว่าไม่แสดงตัวเนี่ยตำรวจเขาจะสันนิษฐานเลยว่า คนนี้กระทำผิดกฎหมายแน่นอนนะคะ ก็จะมีความผิดตามพรบจราจร มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือนค่ะ แล้วก็ปรับตั้งแต่ สองพัน บาทจนถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ